สวัสดีครับ มาช่องนี้มีแต่ฮา เริ่มกันเลยครับ คลิปแรก เมื่อแม่ไปตามพ่อกลับบ้าน ไปกินเบียร์บ้านเพื่อน <laughs> งานนี้มีประชดตามนักนั่งยังไม่ทันตูดร้อน ให้มันรู้ซะบ้าง นี่แน่ตามได้ตามดี <laughs> เป็นไง ตามดีนะฮั่นแน่โกรธแล้ว <laughs> ไปไหนไม่ได้แป๊บเดียวตามเอียงยังยังไม่จบให้มันรู้ซะบ้างใจเขาใจเรา <laughs> มีความพยายามมากตามไม่หยุดไม่หย่อนกว่าจะถึงบ้านคงจอกช้ำหน้าดู <laughs> คลิปต่อไปครับ เมื่อชีวิตมันสงบเกินไป <laughs> ต้องหาอะไรอะไรเล่นแก้เซ็งเจ๋งไหมล่ะ <laughs> จระเข้บอกเดี๋ยวเราจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดี <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ ทีเองไม่ว่าทีข้าเองก็อย่าหนี <laughs> ความอัปยศในครั้งนี้กูจำไม่ลืมจำแม้กระทั่งเสียงรถมึง <laughs> จำไว้เลยมีงานแก้แน่นอนความผิดพลาดของวันนี้กูจะจำไปจนวันตายแค่นี้จบยากแล้วล่ะไปตามเพื่อนก่อนพรุ่งนี้เจอกัน <laughs> มาดูกันต่อครับคลิปนี้ นุชช่วยด้วยมันมาแล้ว <laughs> ตายแน่กูงานนี้จะหนีก็ไปไม่ได้ขามันก้าวไม่ออกอย่านะมึงอย่าทำอะไรกูนะกูกลัว <laughs> ไอ้บ้าแต่กูกระโดดลงไปสงสัยมึงช็อกตาย <laughs> คลิปต่อไปครับ เร็วๆหน่อยนุชใจจะขาดแล้วเนี่ย <laughs> สั่นยิ่งกว่าเจอแผ่นดินไหวแผลครั้งก่อนเพิ่งจะหายนี่น่าจะโดนอีกไหมเนี่ยไอ้วิงนี่แค่ตัดเล็บนะเว้ยไม่ได้ตัดขา <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ นุชนะนุชจะออกไปไหนอีกหัดอยู่บ้านซะบ้างสินี่เนี่ยจะไปเที่ยวไหน <laughs> หลายรอบแล้วนะทิ้งกูอยู่บ้านคนเดียวทุกวัน <laughs> มาดูกันต่อครับคลิปนี้ เฮ้ยมันเอาจริงว่ะ <laughs> ดิ้นรนหาเรื่องเจ็บตัวมึงสู้แมวไม่ได้หรอกขึ้นไปดิเดี๋ยวก็ตกลงมาแน่ดูดูมันมันไม่ยอมแพ้เว้ยขึ้นไปได้เดี๋ยวมึงก็โดนตบแน่มึงจะเอาอะไรไปสู้เขาบนต้นไม้น่ะ <laughs> มันไม่ยอมจริงๆเว้ยอีกนิดเดียวแล้ว <laughs> กูว่าแล้วเชียวไม่โดนตบมึงก็หล่นลงมาคอหักตาย <laughs> คลิปต่อไปครับ อยู่ดีไม่ว่าดีไม่สนิทอย่าติดตลกนะรูปหล่อกูว่าจะไม่แล้วนะแต่มึงดันชูนิ้วใส่กู <laughs> แบบนี้ก็สวยสิ <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ รถไม่แรงแต่ก็แซงไม่ได้ <laughs> ใจไม่กล้าพอสบายสบายไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เลยแซงหมดทุกคัน <laughs> แถมมีกระบวนรถคอยคุ้มกันให้ตลอดทางรถใครที่ว่าแรงก็ไม่กล้าแซงสักคันลองไหมล่ะอยากทำสีใหม่ก็เข้ามา <laughs> มาดูกันต่อครับคลิปนี้ ชีวิตที่ไม่อยากเหมือนใคร <laughs> ไม่สนโลกและก็โลกก็ไม่ต้องมาสนกูดูดีๆคนนี้อยู่โลกเดียวกับเราหรือเปล่าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์แบบว่าแต่ละตำบลจะมีแบบนี้หนึ่งคน <laughs> หมวกฉุกเฉินพอดีเจอด่านตรวจแต่รายการนี้น่าจะโดนทั้งหมวกและตรวจเยี่ยวแน่นอน <laughs> คลิปต่อไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนุชรอกูก่อนรอแป๊บหนึ่งเข้าประจำที่ก่อนคอยดูเดี๋ยวรู้สึก <laughs> เอาละมาเลยใครจะเดียวกับกูมาเลยมากันทั้งหมดเลยคอขาดแน่มาเลย <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ ว่าไงเจ๊น่ารักเจียว <laughs> หมาบอกโดนทุกอย่างที่มนุษย์สามารถแกล้งหมาได้รายการนี้น่าจะมีคดีติดตัว <laughs> มาดูกันต่อครับคลิปนี้ เหนื่อยมากช่วยพ่อทำงานทั้งวันอาบน้ำกินข้าวเสร็จขอเวลางีบแป๊บเดียวเดี๋ยวนี้หมาพัฒนาแล้วนอนพื้นไม่ได้สกปรก <laughs> เจ๋งไหมล่ะ <laughs> คลิปต่อไปกับ หนามแทงเท้าไปหาหมอมา หมอบอกว่าอย่าให้โดนน้ำมันหายช้า <laughs> เท้าฉันจะเปียกไม่ได้เด็ดขาด เดี๋ยวเปื่อย <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ ซื้อตั๋วมาแพงระดับ วี ไอ พี <laughs> ต้องใกล้ชิดติดขอบเวที ทักทายใกล้ตัวดารานักร้อง เจ๋งไม่ล่ะ <laughs> เต็มที่เลยน้อง รับรองว่าหน้าเวทีไม่มีตีกันเด็ดขาด <laughs> มาดูกันต่อครับคลิปนี้ ไปไหนกันจ๊ะคุณนาย ดูสิวันนี้น่ารักจัง ชุดสดใสสวยงามมีเสน่ห์ <laughs> กระเป๋าหรูแบรนด์เนมราคาแพงมีระดับ <laughs> เข้ากันไปหมดทั้งตัว ขาดอย่างเดียวรองเท้าส้นสูงคุณหญิง <laughs> คลิปต่อไปกับ นักกระโดดน้ำที่เก่งที่สุดวันนี้จะมาโชว์ให้ดูเป็นขวัญตาว่าจังหวะลีลาของระดับมืออาชีพมันจะต้องไม่ธรรมดา <laughs> ตอนนี้กำลังดูทิศทางลมบวกลบคูณหารแล้วก็ถอยมาตั้งหลักและก็สงบนิ่งเพื่อรอจังหวะเอาละทุกอย่างพร้อมเริ่มเลย <laughs> แม่งเอ้ยกูจะเล็งแล้วเล็งอีก <laughs> ขอบคุณที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าแป๊บเดียวครับ ชอบ กดไลค์ ใช่ กดแชร์ และกดติดตาม กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ